ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Flotsam อีกครั้งหนึ่งนะ หลังจากความเดิมตัวที่แล้วเรามาเอา อ่าค่าวิจัยจากตรงนี้ไปแล้วเราก็สร้างไอ้ เคไอไอปลา fish ปรับอะไรสักอย่างไปใช่ไหมคุณผู้ชม part นี้เราก็จะมาสำรวจเอ่อแหล่งทรัพยากรอื่นๆกันต่อแล้วนะ ซึ่งโอเคคุณผู้ชมเหลือตรงนี้ ผมส่งเรือมาสองลำ เรือสองลำสิใช่ แล้วก็มีบ้านนกแล้ว เอ่อตอนนี้ก็ยังไม่มีโครงการจะไปเก็บอะไรนะ มีไม้ตรงนี้ ใช่ ก็โอเคอยู่ แต่ว่าเรือก็ยัง คงว่าง แล้วหลังจากที่เราไปเก็บตรงนี้แล้ว ผมก็จะ เคลื่อนย้ายกายสังขารมาทางนี้ดีไหม มันผมจะเห็น หนังสือนี่คุณผู้ชม เราจะมาทางนี้นะปึ๊บ ใช่ Fishing Village ได้นกด้วย แล้วเราก็จะไปทางนู้น อ่า part นี้นั้นผมจะปลดล็อกอะไรกันดี ปลดหมดแล้วนะอันนี้ ผมจะปลด <laughs> ทำไมช่วงนี้พูดผิดบ่อยจังวะ ผมจะปลดล็อก Scrap Smith ใช่ไหม แล้วก็ จะพยายามสร้าง Solar Steel ให้ได้เลยนะ ซึ่งไม่รู้ว่าจะสำเร็จไหม เดี๋ยวเรา มาดู บรรดาชาวเลของเราชาวแพเนี่ยเขาจะเก็บอะไรมามั่ง อ่าเขาเก็บน็อตมาแล้ว เดี๋ยวผมให้เวลาเขาฟาร์มแป๊บนึงนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการ สำรวจอ่าซากเรือยนต์ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะ ลำดับต่อไปผมก็จะทำการย้ายเมืองของเรามาไว้ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน นกโอ้นกสองตัวเนี่ย ไปเลย ไป move เมือง แทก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  เออ ผมรู้สึกว่าตั้งแต่เขาปรับปรุงเนี่ย มันจะเล่นง่ายขึ้นแบบ พอสมควรนะ เกมไม่แพงสนุก ก็อย่าลืมไปอุดหนุนเข้ามั่งล่ะ คุณผู้ชมก็จะได้มีเงินทำเกมมาให้เราเล่นอีกนะ ถึงแล้ว ดูสิ นี่คืออะไรเอ่ย Fishing Village หมู่บ้านชาวประมง รู้สึกว่า เออหมู่บ้านนี้จะร้างแล้วนะ ถ้าเกิดเขามีปลาเหรอ ใช่ น่าจะมีปลา แล้วก็เราก็สามารถหา อะไรได้ โอเค ได้ความรู้ด้วยอีกสองคุณผู้ชม โอ้ เหล็กเยอะแล้วอ่ะ อ่ะ อ่ะ สำรวจให้หมดเลยอ่ะ โอ้ โอเค สเต สเตฟาน อ่า อันนี้มีสเตฟาน อันนี้มี เอ่อ สเตฟานีเหรอ เอ๊ะว่าไงสเตฟานี หน้าตาโคตรไม่น่าคบเลย <laughs> รูปเขียนมันสวยนะ แต่รูปโมเดลมันแบบ อ่า มันไม่ใช่อ่ะนะ ผมว่าเดี๋ยวเราผมต้องหาแหล่งปลาก่อน อ่า ผมเจอแล้ว มีตรงนี้หนึ่ง แล้วก็ เอ่อ มีข้างล่างนี้อ่ะนะ อีกหนึ่ง เราต้องใช้เท่าไหร่ในการปลดล็อก เอ่อ เก้า สิบ สิบเอ็ด เราขาดอีกสามอันคุณผู้ชม เราน่าจะปลดล็อกได้วันนี้แหละ แต่ผมไม่รู้ว่าไอ้ solar steel เราจะปลดล็อกได้ปะนะ แต่ระหว่างนี้เราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนั่นแหละ มีนกกับน้องนกก็ช่วยเราดีเหมือนกันนะเนี่ยเนี่ยเห็นไหม ไม่ต้องคลิกเลยอ่ะ นกไปเก็บให้เราอัตโนมัติเลย ดีเราจะได้เอาคนไปทำอย่างอื่น แต่เราต้องหาปลาเขาเหมือนกันนะเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกปลามันไม่ใช่ประเด็น หลักอะไรมากมาย เราตอนนี้เราเน้น เอ่อ เอาคนไปหาความรู้หาอะไรก่อนดีกว่าเนาะ ใช่แล้ว เอ่อ ตอนนี้คนเราก็วิ่งวุ่นเลยคุณผู้ชมแบบว่าของแบบฟูมากเลยของแบบเต็มๆเลยนะ เฮ้ย อ๋อ อันนี้เขาชื่อมารีน่าปะ อ้าว ฟาวเดอร์เหรอ เขาไปหาปลานะ ผมจำได้ว่าเรือมีกระบะข้างหลังนี่คือเรือหาปลา เดี๋ยวรอเราให้เวลาเขาแป๊บหนึ่งอะนะ เอ่อ อันนี้เราอ่านคำบรรยายไปแล้วเนาะ ส่วนอันนี้ ซีกูเนส รังของนกนางนวล เอ่อ นกนางนวลที่โดดเดี่ยวก็ต้องการเพิ่มเหมือนกันนะ อันนี้ก็คือ ไวดักเหรอ ดูเกาะคอนกรีตนั่นสิ มันเป็นแหล่งรวมเหล็กชั้นดีเลยนะ ที่เราจะสามารถเอาไปใช้ในการก่อสร้างในครั้งถัดไปได้ อืม แบบว่าของมันเต็มคลังอะนะ แต่พลาสติกหมดคุณผู้ชม เราต้องเก็บพลาสติกด้วย เดี๋ยวผมบอก เฮ้ยเจ้านก นายหยุดเก็บไม้ก่อน นายเอาพลาสติกมาก่อน ใช่ ไปโชว์พลาสติกมาเยอะๆล่ะ นี่คุณผู้ชม ศัตรูเขาเริ่มไปทำการ ไปค้นหาของแล้วนะ เฮ้ย ศัตรูนายได้อะไรมาบอกเราด้วย ในนี้ก็มีปลาแห้ง มีไม้แห้ง มีเหล็กแล้วก็มีความรู้นะ ดูซิศัตรูจะหยิบอะไรเป็นอย่างแรก เออ หยิบปลาก่อน มันก็คงหยิบตามลำดับเนี้ยเนาะ มันคงไม่มีอะไรแปลกๆหรอก โอ้ นี่เขายอเขาก็สูงกันนะเนี่ย อืม เขาเรียกยอใช่ไหม น่าจะคือๆนั่นแหละ ย่างปลากันไป เอ๊ะ ผมตั้ง limit ยัง ปลา ยี่สิบเลยเหรอ อันนี้มันให้ cooked fish ใช่ไหม โอเค แล้วเรามีอยู่เท่าไหร่เนี่ย เอ่อ มีอยู่หนึ่งเองเหรอ ผมว่าอันนี้สักห้าดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวเก็บไว้ให้ นกนางนวลมันกินด้วยแล้วนะ เดี๋ยวผมให้เวลาเขาไปฟาร์มอีกสักแป๊บหนึ่งนะ คุณผู้ชม ผมว่าผมจะสร้างทางเดินเพิ่มมาแหละนะ เพราะว่าในอนาคตเราจะมีเวิร์กช็อปใช่ไหม ทางเดินแค่นี้มันก็คงจะไม่พอที่ละกระมัง ก็เลยเดี๋ยวว่าจะสร้าง แต่ประเด็นคือเราจะสร้างตรงไหนนี่สิ อ่าไม่ได้เว้ย จึ๊บ ไม่ได้เหรอ ไม่ได้เหรอ เออ ไม่ได้ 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 อ่า ผมจะสร้างเวิร์กช็อปแถวๆเนี้ย คือให้มันแบบว่าเข้าถึงง่ายๆไง ต่อออกไปอีกนี้เหรอ แล้วก็เราก็จะสร้างทางเดินมาอย่างนี้ได้ไหม นี่แบบนี้แหละ โอ้ ไม่ได้ มันติด มันติด นี่ ต่อเป็นหางมาเลยคุณผู้ชม ไม้อะไรเยอะแยะตอนเนี้ย ไม้แบบว่าท่วมท้นบอกเลย นี่อย่างนี้แหละ ซอย เขาเรียกว่าซอย ต้องซอยให้เป็นช่อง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  มันจะได้สร้างง่ายๆเห็นปะ ตรงนี้เราก็สร้างได้แล้ว เพราะเขาจะเอาอุปกรณ์อะไรมาคราฟ แล้วเขาก็เดินปุ๊บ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  รวดเร็ว นะ แล้วที่เหลือตรงนี้ผมจะทำเป็นพวก solar steel ไว้ฝั่งนี้ คือโซนนี้ โซนซีขวาก็ของกินไปเลย โซนตรงนี้ก็อุตสาหกรรมใช่ไหมล่ะ ตรงนี้ก็แบบใช้เป็นมงเป็นบ้านได้ ตรงนี้ก็ท่าเรือไป เขาเรียกว่าต้องแบ่งให้เป็นสัดส่วนแล้วนะ ว่าแต่เขาสำรวจถึงไหนแล้วเนี่ย ก็ยังไม่เสร็จก็คงต้องรออีกสักพักคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนมันฟาร์มเสร็จเลยแล้วกันนะ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็ เอ่อ พานกทั้งสามตัวกลับรังมาหมดแล้วนะ ก็มีสเตฟานสัน สเตฟาเนีย แล้วก็สเตฟาน ทั้งสามตัวก็ทำหน้าที่แข่งขัน แล้วก็ของรอบนี้เราก็ฟาร์มหมดแล้ว แต่ตอนนี้เรามีปัญหา อาหารเรากำลังจะหมด เราต้องรีบย้ายออกจากตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้ไม่มีอาหารเลย แล้วผมก็สังเกตอีกอย่างหนึ่งว่า ตรงไหนที่เราสำรวจแล้วนะ มันจะมีธงปักอยู่ คุณผู้ชมเห็นปะ ดังนั้นเราก็จะไปทางนี้ เพราะว่ามันยังไม่มีธงจากตรงไหนเลย ผมจะอยู่ตรงนี้แล้วกัน เพราะว่าถ้าเกิดเราเลี้ยวขวาไปตรงนี้ มันก็จะมีธงปักอยู่แล้ว แสดงว่าเราเคยมาแล้ว เราก็มาจะมาทางนี้ โอ้ คุณผู้ชม หนังสือเจอสองอันเลยอ่ะ อีโชคดีจริงๆเลยนะ เดี๋ยวเราต้องรีบมาเอาสาหร่ายก่อน เพราะว่าอาหารเราหมดเกลี้ยงเลย ใช่แล้ว นายรีบมาเอาสาหร่ายก่อนเลยนะ อันดับแรก อืม ว่าแต่สาหร่ายมันอยู่ทางไหนล่ะเนี่ย อยู่นี่ เรือสองลำด่วนๆ แล้วก็ เอ่อ ช็อปช็อปอยู่ไหนเอ่ย ช็อปช็อป โอเค เป็นสาหร่ายแล้วนะคุณผู้ชม แล้วก็ลำดับต่อไปหนังสือ เออผมว่ารอเขาเอาสาหร่ายกันดีกว่า ไม่งั้นเขาจะมัวแต่เอาหนังสือ เราต้องสั่งเป็นอย่างๆไป ไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่าเขาหยิบมั่ว นี่เจ้านกน้อยก็ช่วยเราทำงานดีมากเลยนะ ไม่ต้องสั่งเขาก็จะไปหยิบให้เราเองเลย ทีนี้ว่าปลาปลาปลา นี่คุณผู้ชม ผมจะให้ตกปลาสองลำเพราะว่าผมแอบไปสร้างท่าเรือกับเรือตกปลาเพิ่มมาอย่างละอันนะนะ เราจะได้ทำงานกันมีประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่งั้นมันจะทิ้งช่วงนานไปผมเลย คืออย่างน้อยถ้าเกิดลำนี้เต็มแล้วเราจะออกอีกเราจะเอาอีกลำนึงออกก็ได้ไง แต่ถ้าเกิดลำนี้ มันเต็มแล้วมีคน เอ้ยไม่ใช่ดิ ถ้าลำมันว่างทั้งสองลำ มีคนว่างสองคนมันก็ไปได้ทีเดียวเลย ใช่ไหมล่ะ ใช่แล้ววิธีนี้แหละ work ที่สุดแล้ว เราต้องไปตกปลามาทำอาหารสินะ อาหารผมปรับนี่เหลือสามนะ เพราะว่าเราต้องแบ่งปลาปลาสดอะ ให้กับ เจ้าพวกนกด้วย แล้วมีใครมาเอายังเนี่ยฮะสาลงสาหร่ายเนี่ย น่าจะมีแล้วนะผมเห็นมีคนอ่าเนี่ยคุณผู้ชมมาแล้วสาหร่าย โอ้ยอาหารหมดรีบๆไปทำสาหร่ายก่อนไหมอ่ะทุกคนกำลังหิวนะ เร็วๆเลย เอ่อมาเรียน่าอยู่ไหนเนี่ย มารีน่าอ๋อกำลังวิ่งส่งของอยู่เหรอ ใช่ไหมคนนำมาอ่าไม่ใช่เว้ย ฟาวเดอร์ฟาวเดอร์ฟาวเดอร์อยู่ไหน อ่าฟาวเดอร์กำลังไปทำอาหารแล้วมั้งคุณผู้ชม โอเค ผมเห็นฟาวเดอร์ทำอาหารแล้วผมก็สบายใจว่าทุกคนจะมีชีวิตอยู่รอดต่อไปอย่างสันติสุขแล้วนะ ต่อไปหนังสือ เอาตรงนี้ก่อน ใช่ สองลำ หนังสือ หนังสือยังไม่ต้องมา แต่กำหนดไว้ก่อนว่าสองคน ก็ก็สองหมดนั่นแหละ ใช่กำหนดไว้ แต่ยังไม่ให้เขามาเก็บ เดี๋ยวผมจะให้เขาเก็บตัวนี้ให้หมดก่อน เราจำเป็นจะต้องใช้สไลด์ในการ ดำรงชีพ เสร็จแล้ว หรือผมจะสร้าง จริงๆมันสำคัญทั้งสองอย่างเลยนะเว้ย ทั้งไอ อันนี้ เพราะว่าเราจะตกปลาไง แต่มันต้องใช้สไลด์ล่อปลามานี่หว่า อืม แล้วสไลด์ก็เพาะไม่ได้ด้วยนะ เออ แล้วใช้แค่ไม้เชือกแล้วก็แห แหก็ต้องสร้างอันนี้อยู่ดี งั้นผมสร้างอันนี้ไม่ดีกว่าหรอ สร้างอันนี้แล้วผมไปเอาน้ำดีกว่า แต่น้ำเราก็เยอะแล้วนะ ไม่แต่ถ้าเกิดเรามีอันเนี้ย เราก็ยุบน้ำไปอันหนึ่งแล้วเอาเนี้ยสักสองสามอันมาแทนไง เพราะว่าอันเนี้ยมันไม่ต้องใช้คน แล้วเราคนที่ว่างลงหนึ่งตำแหน่งเนี่ย ก็จะได้ไปทำอย่างอื่น ที่ไม่ต้องเสียมาเสียเวลาต้มน้ำ ไปหาปลาไปเก็บของ น่าจะมีประโยชน์กว่า โอ้ ผมเพิ่งเห็น นี่คือเพรียงนะคุณผู้ชม เขาเรียกเพรียง เพรียงปะเพรียงทะเลอะ เออ ที่มันเกาะ ที่มันจะ ขูดขูดคมคมอ่ะ เจ็บเจ็บอ่ะ เออ นั่นมันน่าจะเรียกว่าเพรียงนั่นแหละ โอ้ เสียดายจังมันไม่ได้สปอร์นะ ถ้าได้น่าจะดี อืม ให้ครับเก็บของ ให้เขาไปฟาร์ม เดี๋ยวผมให้เขาฟาร์มอีกสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่ มีความรู้นะ เราจะได้ นั่งวิจัยกันว่าอะไรยังไงดี คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็ทำการ เอ่อ ขโมย เอ้ย ไม่ใช่ขโมย ฟาร์มความรู้เสร็จแล้ว ผมจะสร้าง Scrap Smith แล้วนะ หนึ่ง สอง แอป กด unlock มันเลย ใช่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวรอ มาเรียนาเขามาวิจัยให้เราเอามาแล้วคุณผู้ชม นี่ นักวิจัยมือสมัครของเรา ทำการขยุกขยิกแล้ว เดี๋ยวรอเขาอีกสักแป๊บหนึ่ง เราก็จะได้สร้าง Scrap Smith แล้ว ใช่ไหม ใช่ Scrap Smith ไหม ถูกต้องนะครับ Scrap Smith นั่นเอง แต่รู้สึกว่าชาวเมืองจะไม่ค่อยชอบ ไอ้เจ้าควันพวกนี้เท่าไหร่เลยนะ โอ้ คลังจะเต็มอีกแล้วอ่ะ <laughs> นกขยันทำงานเกินคุณผู้ชม <laughs> แป๊บๆคลังจะเต็มอีกแล้ว เดี๋ยวผมอาจจะ เอ่อ ขยับ น้ำมันหน่อยเป็นยี่สิบสาม เออ เขาจะได้เอาพลาสติกมาย่อยมั่ง แต่ว่าเหล็กเนี่ยล้นมากเลยอะ ไม่รู้จะไปทำอะไร มันไปทางไหนก็เจอแต่เหล็กแต่เหล็ก ตอนนี้เรา เอ่อ research scrap smith เสร็จแล้ว ผมก็จะสั่งเขาสร้างแล้วนะ อันไหนเอ่ย อันไหนเอ่ย นี่ โอ้ ใส่ตรงไหนได้บ้างเนี่ย โอ้ ตรงนี้พอดีเลยอะ แต่ผมจะใส่ตรงเนี้ย เพราะว่ามันอยู่ใกล้กับพวกนี้ไง แล้วก็สร้างไอ้นี่เพิ่มด้วย ที่เก็บของ เพิ่มอีกหนึ่งอัน ใช่แล้ว รีบๆมาสร้างล่ะ แล้วเราก็จะฟาร์มตรงนี้ แล้วเราก็จะ move ไปตรงนี้ต่อ เออ อ้าว ตรงนี้ก็ยังไม่ไปเหรอ เดี๋ยวขอดูนะ แล้วก็มาตรงกลางนี้คุณผู้ชม ตกปลาตรงนี้ ได้อันนี้ แล้วก็ได้อันนี้ด้วยอะนะ เอ่อ เดี๋ยวสิ เราเหลือแต้มเก้าใช่ไหม เนี่ย ครั้ง part หน้าแล้วกันนะ ผมว่าเก็บไว้ part หน้าดีกว่า ค่อยๆสร้าง ค่อยๆอะไรกันไป เดี๋ยวแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวขอดูก่อนว่า Scrap Smith เนี่ย มันใช้ทำอะไรได้มั่ง แต่รู้สึกว่าจะใช้ ใช้ <laughs> จะใช้แบบแบบแบบ จะใช้สร้างท่อแล้วก็ เป็นพวก สกรูกับท่อหรือไหม ถ้าจะไม่ผิด เออ ใช่ ใช่แหละ ใช่ ใช่ ดูตรงนี้สิ เออ นี่ เห็นไหม อ๋อ นี่ ใช่แล้ว เอาเหล็กมาเผาได้ท่อเหล็กมาเผาได้ และส่วนอันนี้ต้องใช้ท่อสี่อัน เดี๋ยวเราสั่งเผาท่อรอเลยคุณผู้ชม รับรอง พอ พอเราวิจัยอันนั้นเสร็จปุ๊บ เราก็สร้างปั๊บ นี่เป็นไง เก๋ๆเลย แต่เราต้องรีบ ต้องรีบฟาร์มนะเนี่ย จะได้รีบออกไปจากตรงนี้ เพราะว่าพวกอาหารหมดอีกแล้วคุณผู้ชม อาหารไม่ค่อยพอเลยนะ เนี่ย แต่ว่าเรามาจากทางนี้แล้วใช่ไหม อ๋อ มันยังมีทางนี้ต่อ เดี๋ยวผมไปดูโรงงานก่อนว่าโรงงานมันมีอะไร โรงงานมีน้ำมันกับเหล็กเหรอ เซตไว้ก่อนว่าสองคนแต่ยังไม่ให้มันไปหรอก เดี๋ยวให้มันไปเอา เอ่อ ไอตัวนี้ให้มันก่อน เอ่อ Overground Wooded Ship ก็คือเรือไม้ลำใหญ่ เฮ้ย ดูนั่นสิ เอ่อ ใน ในป่าสีเขียวลึกนั่นรู้สึกว่าจะมีซากเรืออยู่นะ ไม่แน่พวกเราอาจจะเอาของมารีไซเคิลได้ โดย โดยที่ไม่ต้องมาทำ ทำอะไรเยอะแยะนะ ประมาณนี้แหละ อืม โอ้ คุณผู้ชมสร้างเสร็จแล้ว นี่ Scrapsmith ของเรา เป็นไง เดี๋ยว เอาเรื่องเอาใช้ด้วยการสร้างท่อ สี่อัน เพราะว่าเราจะต้องใช้ โอเค เดี๋ยวรอเขามาทำดูซิ เอ่อ หน้าที่ใครนะ crafting ยังไม่มีใครทำหน้าที่เป็นกิจลักษณะ แต่มีบาร์นี่ บาร์นี่ใช่ไหม บาร์นี่ก่อสร้าง อ่า ผมจะเพิ่ม เพิ่ม crafting ให้บาร์นี่ด้วยนะ เพราะว่าก่อสร้างมันไม่ได้สร้างบ่อยๆไง นี่คุณผู้ชมมีคนเอาของมาวางแล้ว ใครหนอ ใครหนอเอาของมาวาง มาเรียน่าแน่เลยอะ มาเรียน่าใช่ใช่ไหม ใช่ด้วย มาเรียน่าเดอะบริส เดี๋ยวเราต้องรอเขาเผาอะนะ เออ รู้แล้ว รู้แล้วว่าเราวิจัยเสร็จแล้ว เอ่อ อันดับต่อไปก็ตรงนี้แหละ ก็รอ รอ ทำอะไรไม่ได้ก็รอไปเรื่อยๆ นกเขาก็ขยันเอาของมาใส่ให้เรานะคุณผู้ชมก็ดีดี เราจะได้ไม่เหนื่อย เอ่อ ว่าแต่ยังไม่มีใครมาทำอะไรให้เราเลยเนี่ย หึ บาร์นี่นายไปไหนน่ะ เอ้ยค่ะ อ้อเนี่ยคุณผู้ชม อ๋อนี่มันเปิด <laughs> มันเปิดระบายควันกันแบบนี้เลยเหรอ <laughs> ไม่อะนะ บาร์นี่นายกำลังทำท่ออยู่ใช่ไหมล่ะ โดยการตบมือหน้ากองไฟ อ้าว เมาคลีล่าสัตว์ เมาคลีล่าสัตว์ ใช่ไหมเนี่ย นี่แหละ นี่คือวิธีการทำท่อของเมืองนี้คุณผู้ชม เป็นการอะไรที่แบบว่าล้ำสมัยมากเลยนะ ไม่ปล่อยทีเดียวแล้วปล่อยมาปุ๋ง อ่า เสร็จแล้วหนึ่งอัน ท่อหน้าตายังไงอะบาร์นี่ นายไปไหนอะบาร์นี่ อย่าบอกนะว่าไปหาอะไรกิน เออ มานี่ไปไหนละ โอ้โห มันเดินกินน้ำไกลเหลือเกิน
Yo.
โย อ่ะ เปลี่ยนมา อ่ะ แล้วท่อล่ะ ท่อล่ะ ท่อ ท่ออยู่ไหนล่ะ อ่ะ แหลก ท่อ ท่อ ท่ออยู่ไหน ท่อ ท่อได้แล้วนะ แต่อยู่ไหนไม่รู้ นี่ปะคุณผู้ชม อันนี้ปะ นี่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 ท่อ ท่อ เอ่อ ก็เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับ เอ่อ Flotsam ใน part นี้เราก็ทำการต่อเติมแพของเราออกมาให้มันใหญ่ขึ้น แล้วก็สร้าง เอ่อ Scrap Smith นะ แล้วก็สำรวจเพิ่มเติม แล้วก็ใน part หน้าผมก็จะพามาทางนี้ ใช่ เราจะมาเอาความรู้กัน แล้วก็อาจจะไปทางนู้นด้วย แล้วก็เราจะได้สร้าง เอ่อ solar still เราจะได้แบบสามารถผลิตน้ำโดยที่ไม่ต้องใช้คนมานั่งคอยต้มอีกต่อไป ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากให้ผมไปสำรวจตรงไหนเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ ก็เจอกันทุกวันอังคารวันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์นะครับ ก็วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ อ่ะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ถ้ากดซับนะ